ค่ะ
มาแล้วกลับมาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับ
ใช่แล้ววันนี้มหัศจรรย์หลังฮ้าน
ทางไหนมันขาววะ
แต่ว่ามื้อนี้มหัศจรรย์
เออทางนี้แหละมันขาว
เออ มหัศจรรย์หลังฮ้าน
อ่าเดี๋ยวเปิดรายการก่อน
เออมามามาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับพวกเราสองคนนะครับ ในรายการมหัศจรรย์หลังฮ้านนะครับแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศเป็น
มหัศจรรย์หลังฮ้านค่ะ แม่นค่ะ
ตอนแรกก่อนทำการแสดงนะครับ เพราะว่า
แม่นค่ะ
ตอนเมื่อเช้าหรือว่าตอนเต้ยลา
ไม่มีเวลา
ขอบคุณชาเขียว
งาน
ถ่าย
นะคะ อร่อยมาก
งานกทมถ่ายไม่ทันนะครับ แต่ว่าก็เลยสิถ่ายบรรยากาศตอนนี้พี่น้องเบิ้งนะครับพบกับเราอ่าพบกับเราสองคนนะครับเอาเนื้อตัวไปไป
ยัง
อย่างเอกกับพี่นะครับ
เออ เบียร์นันค่ะ
โอเคครับ ไปพ่อกันเลยพี่น้อง
วันนี้มาดูภาคสนามของเรากันค่ะ วันนี้นะ
อ่ามันสอดแล้ว มันสอดแล้ว
มันก็สดนั่นนั่น
มันสอดคิวเขาแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าเวทีเลยค่ะ พี่น้องสดๆเลยค่ะ
เมื่อกี้เหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยเมื่อกี้
ก็ ใช่ เมื่อกี้เหมือนนั่งเลยในโรงหนังเลยค่ะ เหลือแค่ยืนตรงเคารพธงชาติ โอ้ ยืนตรงก่อนดูหนัง เออ ก็นี่นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจตั้งแต่หัวเว้นเลยนะคะ ก็ตั้งแต่หัวเว้นเลยนะคะ
แมน
ก็นั่งนั่งรอนะคะ นักแสดงมา mix เสียง ก็คือ นักแสดงเอกของเรานั่นก็คือน้องอุ๋งอิงนะคะ
ใช่แล้ว
เป็นเอฟ ซี น้องหลายแห้งนะคะ วันนี้ก็
ถ้ามาเร็ว
ใช่
มาเร็วก็ได้เห็นน้องก่อนพอน้องสองมามีเสียงหมองนี้ก็สิได้ถ่ายรูปแล้วก็ได้จับมือนู่นนี่นั่นก่อนหมู่
แมน แมนแมนค่ะ แมน
นะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ
ก็จะได้ดูบรรยากาศก็จะได้สัมผัสกับน้องใกล้ๆ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคนเยอะนะคะบ่มีแต่แทนนะเวทียางของมาบ่ได้นะคะแน่นแห้งนะคะ
แม่น
อาจจะเป็นเหมือนเมื่อวานนะคะ ล้นเลยค่ะ หน้าเวทีก็แตกหลังเวทีก็แตกนะคะ เมื่อวานแต่หัววันนะคะ
แม่นแล้วทีนี้ก็คือพี่น้องอยู่ข้างหลังพี่น้องก็สิมาหาน้องยาก
แม่
แต่ว่าถ้าพี่น้องมาตอนนี้คนบ่หลาย
ตอนนี้ ตอนนี้ประตูก็ปิดแล้วนะคะ ปิดแล้วค่ะ เราเก็บบัตรนะคะหนึ่งวันนี้บัตรหนึ่งร้อยเอ่อแปดสิบบาทแปดสิบบาทนะคะ
บัตรแล้ว
บัตรร้อยแปดสิบบาทสิบมาเด็กหน่อยกับแปดสิบบาทก็โอ้ยเป็นร้อยแปดสิบคือเก่านะคะ นี่ก็จะเป็นร้านร้านขายของเครื่องดื่มนะคะ วันนี้ร้านค่อนข้างกว้างนะคะ
นี่ไงที่สำคัญ
ก็ วันนี้ก็มีโดมด้วยค่ะ ไม่ต้องกลัวฝนนะคะมื้อนี้แต่ว่าหมอลำนี่ย้านฝนอยู่ค่ะ
<laughs>
มันบ่มีมันบ่มีโดมนะคะ พี่น้อง เออ กล้องอะไรของเราก็ตั้งเสร็จแล้ว ไฟก็ตั้งเสร็จแล้ว ส่วนเสียงก็โอเคแล้ว เหลือแค่นักแสดงมา mix เสียงนิดนึง แล้วก็
ใช่ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้มาก็อย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่ม
ใช่แล้ว
ครับมื้อนี้เป็นจั่งใดรถ
ใคร ใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือว่าอยู่ในประเทศแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดที่บ่ได้อยู่ใกล้งานนะคะ สามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะคะสามร้อยยี่สิบบาทนะคะมื้อนี้มื้อสุดท้ายแม่นบ่
ใช่วันนี้วันสุดท้าย
มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วก็ส่วนวันอื่นก็สามารถย้อนหลังดูได้
มื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่สองแม่นบ่ อ่า วันสุดท้าย
ใช่ ก็สามารถย้อนหลังดูได้นะคะ พี่น้อง
เป็นยังไงรถเข้ามาง่ายไหมวันนี้ ขนของขนอะไร
รถรถรถเข้ามาวันนี้ใช่ไหม วันนี้ก็อากาศเชิญชวนพูดถึงสภาพอากาศก่อนนะคะ
โอเค
อากาศก็คือฟ้าครึ้ม แต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนท้องฟ้านี่ครึ้มบ่มีแดดเลย แต่ว่ามันผัดเอา เอาเหมือนฝนสิตกนะคะ แต่บัดนี้ก็ร้านค้าเหมือนเสาพันมาตั้งนะคะ ทางก็โล่งโล่งแห้งคือจังบ่มีงานเลยนะคะพอแต่อั่นตอนแรกมาเนี่ยก็ เริ่มแม่ค้าแม่ขายมากกับเขายากนิดนึงเพราะว่าคนยางเนาะแต่ว่าพี่อะไรนะ
เออ
เจ้าหน้าที่ก็ดี เพราะว่าเขามีคนโบกรถอะไรให้ทางแสดงนะคะ
เขามีเจ้าหน้าที่ดูแล
แมนมีเจ้าหน้าที่ดูแลแล้วก็
เรื่องรถเรื่องอะไรจราจรต่าง
แต่ว่ารถบัสมันมาจอดใกล้ไม่ได้
ๆ
แล้วก็นักดนตรีก็ต้องไปขนของไกลมากเลยค่ะตรงยางฟ้าพี่น้องประชาชนนะคะยางเขามากกว่าสิฮอดแล้วก็ก็สิขึ้นเวทีพี่น้อง แล้วก็หลังเต้ยลานนี่มันไม่ยากใช่ไหมล่ะ เพราะว่าแม่ค้าแล้วก็เก็บของกลับแล้วรถมันก็เขาได้แต่ว่า ตอนเอาของมันก็ขนของไกลคือว่าล่ะ แต่มื้อนี้ก็
แม่น
แดนเซอร์บางคนก็ไปนอนรีสอร์ทใกล้ๆรวบรวมเงินกันก็ไปนอนรีสอร์ทใกล้ๆ แล้วก็ส่วนคนที่เขาไม่มีงบเขาก็นอนอยู่นี่แล้วพี่น้องมันบ่มีหม่องนอนเลยนะคะแล้วก็
นอนในโดมนี่ติ
เข้ามานอนไม่ได้นะมันเสียงดัง
เหรอ
ใช่
อ๋อ
เขามานอนบ่ได้เขานอนหมองนั้นแม่ไอ้หมองอาคารแม่หมองหนาอาคารแม่
หาร่มนอนหน้าอาคาร
มันเป็นพื้นที่น้อยๆเองนะคะพากันนอนเรียงกันเดียดเปียดอยู่ค่ะ เรียงกันแล้วบัดนี้มันร้อนเนาะพวกคนพ่อหวังมื้อนี้แหม ผู้พ่อหวังหมู่พี่แดนเซอร์มื้อนี้นอนนะคะจัดเปียกก็ผู้อูนอน ใต้ห่มบักอันบักเพิ่นหยังก็
บักหยัง
บักตะกบ
บักตะกบ แต่ว่าตอนนี้สภาพอากาศก็คือ อันนี้คือฟ้าแจ้งเลยพี่น้อง แต่ว่าในกล้องอาจจะดูมืดนะครับ แต่ว่าสถานการณ์จริงตอนนี้ก็คือฟ้าแจ้งจ่างป่างน่าสิบ่มีฟ้าบ่มีฝนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก็มีลมมีลมโชยมาแต่ละทีนะคะ
ลมเย็นๆเนาะ
ลม ลมเย็นๆใช่แล้วค่ะ ก็ปลิวเวินๆเลยค่ะ เห็นไหมว่ามีลมหรือไม่มีลมอันนี้มันปลิวปลิวเวินๆเลยค่ะ
ปลิวเวินๆ
ใช่แล้ว ปลิวเวินๆเลยค่ะ
อ่า เราจะไปไหนต่อ
ก็หลังฮ้านดูหลังฮ้านกันว่าวันนี้แม่สุภาพอนุมัติน้ำยังนะคะไปดูกัน
ไปครับ นี่วันนี้เนาะมีน้ำฟรี
ใช่แล้ว
ที่เราเคยพูดไปไหนเบียร์พูดสิ
ก็มีน้ำฟรีนะคะ เวลาแบบ มี เอฟ ซี มาเหมาให้หรือว่านักแสดงที่ได้มาลายเยอะเขาก็จะเหมา ให้ทีมงานกิน
ใช
ทีม่งานได้
หรือไม่ก็เป็นในนามของบ้านฮักศิลปินเพิ่นก็เหมาน้ำให้นะครับ
ใช่แล้ว
ก็คือได้อิ่มกันเบิดซุคนพี่น้องบ่ว่าสิเป็น พัน อ่า
แดนเซอร์คอนวอย
แดนเซอร์
หรือว่าศิลปินอื่นๆท่าน
คอนวอยทีมงานคนเบื้องหลัง ศิลปินต่างๆ ก็ได้กินทั่วถึงกัน เพราะว่าเพิ่นเหมาให้แล้วนะครับ
น้อยๆมันบ่หน่อยก็ได้ไลฟ์นะ
บางคนก็อาจไม่มีเงินพี่น้อง
คนละคนก็อย่าเอาเหมาของจากข้าวเข้ามา แล้วก็เหมาน้ำด้วย แดนเซอร์กำลังแต่งหน้านะคะ ส่วนเรายังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะ
กำลังขึ้นหน้าแล้วนะครับ
คุณแม่คะตอนนี้คุณแม่สุภาพเหมาน้ำยังคะ
ยังค่ะ
อ๋อยังไม่อนุมัติ
โอ้ยังไม่อนุมัตินะครับยังไม่
ยังไม่จัด
อ๋อยังไม่
ยัง
อนุมัติ
อนุมัติ
ยังไม่จัด เดี๋ยวจัดก็จะ
ยัง ยังไม่จัดนะคะ
จะเรียกมาถ่ายคลิป
อ๋อยังไม่มีค่ะเขามีแล้วไม่ใช่บ่
เหมาพรุ่งนี้มี
อ๋อพรุ่งนี้มีพรุ่งนี้พรุ่งนี้มีมีคนเหมาน้ำนะคะ
วันนี้ก็มี
ไม่มีไม่มีไม่มี เลื่อนเป็นพรุ่งนี้
อ๋อเลื่อนเป็นพรุ่งนี้
ไม่ทัน
สรุปแล้วเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ค่ะ
สรุปแล้วเลื่อนเป็นพรุ่งนี้นะครับ
อ่า
นี่นะคะส่วนอ่า costume ของเรานะคะกำลังเสียบขนใกล้จะเสร็จแล้วค่ะนี่ต้องตบมือให้นะคะทำการแสดงแล้วก็ขนนะคะพี่เขาเก็บดีมากเลยค่ะ ไม่ให้เปียก ก็จะถอดถอดออกนะคะพี่น้องถอดขนนั่นสิ แล้วก็ใส่ลังแบบนั้นไว้นะคะเพื่อที่ไม่ให้มันเปียกฝนนะคะนี่ ส่วนถ้าวันไหนที่มันเหลียกเลี่ยงไม่ได้แบบฝนรินหน่อยนึงสิกับเปียกหน่อยนึงแน่แดนเซอร์ก็สินัก นักบาหน่อยนึงนะคะยังใส่อันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆนะคะนี่
แล้วมันก็จะมีเครื่องเป่าเนาะ
มันไม่มันไม่ใช่เบาๆนะคะ ก็สิเต้นแล้วสิได้เบิ่งโอ้ยมาทุ่มเทเถอะเนาะของอะไรนะพี่น้องโอ้ยบอกคืนเนาะอาจารย์ใจดีค่ะลูกกำลังกันค่ะ
อ่า
แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยฝนมันก็สินักนักหน่อยนึง เวลามันไม่ smooth กัน บางทีห้ามฝ่าเนาะไปเต้นนะสิห้ามบ่ได้พับให้มัน smooth กับแขนสองข้างสิมันปวดแขนข้างนึง มันเหมือนว่ามันปีกหักไหม
เออเพราะมันต้องรีบ
ก็สิหักหน่อยนึงมันใช่ เวลารีบมันก็จะแบบใส่ไปเลยแล้วบ่ได้ดัดหยังแหม
หมุนสิ
ขึ้นไปเต้นนี่
เออ สิ อ่า ป้าย ป้าย
ประมาณนี้นะคะแล้วหัวกันนักพี่น้อง
รีวิวซิมันหนักไหม
หนักค่ะ โดยเฉพาะเวลาลมมานะคะ เหมือนจะหงายตึมเลยค่ะ
นี่แหละพี่น้องเบื้องหลังความสวยงามนะครับที่พี่น้องได้เห็น
นี่อันนี้หัวนี่ก็หนักพี่น้องเบิ้งอันนี้ก็หนัก หนักนะเนี่ย เจ็บเจ็บเขินยังก็เจ็บสันคอนะคะ
เจ็บสันคอ
ก็จะเจ็บบักคอนิดนึง เนี่ย บักคอตรงเนี้ย เวลาใส่มันเคลื่อนเคลื่อนยังก่อนนะ
มันต้องเงย
ใช่ มันต้องเงยหัวตลอด มันต้องเงยต้องดันตลอด
แต่มันต้องเกร็งคอไว้ด้วยนะเพราะเดี๋ยวมัน
ใช่ มันต้องเกร็ง
เดี๋ยวมัน
แมนแมนแมนแล้วมันก็จะเจ็บบักคอข้างหลังเนี่ยค่ะ
หงายหลัง
ปวด
บักคอ
ใช่แล้ว อันนี้ก็จะบางทีมันก็จะจิกหัวนิดนึงนะคะ มันก็จะเจ็บ
มันแข็งใช่ไหม
ใช่ มันแข็ง แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันจะมีบางอันที่มันแข็งแข็งทุ่มเทมากนะคะ จากการที่จะเป็นนักแสดงได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นี่ก็กระตาค่ะกระตาหนึ่งกระตา อันนี้แง่ไข่มดแดงนะคะ เป็นการแสดงของเราที่มาใหม่ก็คือเสริมแง่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง
เป็นโชว์ใหม่ล่าสุดนะครับ
นี่แม่แม่แล้วก็เสียบหัวโอ้หัวแต่ละอันมันมีน้ำหนักหมดเลย
ใช่
สิบอกว่าอันเบ้ากับบ่ได้เนาะมันหนักอีหลี
มันต้องเสียบต้องถอดตลอดเวลา เอ้ย
แมน
ทุกงานมันตลอดเวลา
ก็คือ ก็คือถ้าสมมติว่าคนหลังคอนเสิร์ตเนาะแม่แม่เราก็สิเก็บใส่ลังแล้วก็เอาไว้อยู่ไว้ขึ้นรถเลยกองไว้ไอ้เก็บไว้บนรถเลยนะคะ
อืม นี่นะครับ ก็จะเก็บเก็บเก็บ
นี่หัวที่หนักที่สุดไม่ใช่หัวอะไรนี่ สีเขียว
สีเขียวนี่เหรอทำไมอ่ะ
แมนฮะ
ทำไม
มันมันหนักเพราะว่ามันมันเออมันมันใหญ่
อ๋อ มันใหญ่
มันใหญ่แล้วเวลาลมมาน่ะสิแหละพี่น้องทั้งแดนเซอร์กับเต้นเด้ก็ต้องดันไว้จับไว้นะคะ ถ้าบ่จับไว้ก็คือมันหลุดถ้าบ่หลุดมันก็ยุ่งสิแม่
อ่า
อืมอีหลีเย็นนี้เขาก็จะใส่ไอ้หัวแบบนี้ไว้เนี่ยคนไว้เนี่ยคนแบบเนี้ย
เนี่ยขนสีเขียวนี่ก็จะใส่ใน
ก็ใส่ใช้ใช่แล้ว
ลังนี้ไว้ในถังนี้ไว้
ก็จะวางไว้ดีๆเอาไว้แบบเก็บไว้แต่ที่บ่ได้นะคะถ้าเก็บเนี่ยมันต้องเก็บแบบนี้พี่น้อง
นี่เห็นว่าพี่น้อง
นี่เก็บแบบเนี้ยมันเอาไว้แต่ที่บ่ได้นะคะขนาดเก็บแบบนี้มันก็ยังหักนี่พี่น้องเมืองต้องเก็บแบบนี้นะคะ คน
เส้นหนึ่งนี่คือแพงอยู่เลยพี่น้องเส้นละร้อยกว่าบาท
แพงแมนแมนแมนเขาเขาขายเป็นกำอันนี้เขาซื้อมาแบบเป็นกำนะคะ เป็นเป็นโหลเนาะ
อืม
นี่ เมืองขนาดใส่ใส่เนี่ยไว้กันยังหักนะคะ ต้องเก็บดีๆ ถ้าสมมติว่าเก็บไม่ดีไม่ถึงฤดูไม่ไม่ถึงปิดฤดูกาลมันก็สิได้ซื้อใหม่ก็สิเปลืองงบนะคะ
แม่น
เก็บดีๆเลย ส่วนนี้เป็นส่วน costume ให้ costume ดูแลนะคะ ต้อง ยกความดีความชอบให้ costume ทุกท่าน
ใช่ ไป เดี๋ยวเราพาไปดูข้างเวทีหน่อยว่าทำถึงไหนแล้วตอนนี้
ส่วนข้างบนเวทีนะคะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะพาพาไปส่องข้างๆค่ะเป็นเบิงผู้เบาเบิงผู้เบา
ไปไปซ้อมมือเรานักดนตรีพี่น้อง
อุ้ยผู้เบาจะได้แต่ละคน
คือมีแต่อาจารย์
แต่
ระดับปรมาจารย์
แม่
รุ่นพ่อ
จะหัวว่าผู้ได้มวนสุดทั้งเวทีต้องสังเกตอาจารย์นักดนตรีนะคะทำมือได้เหรียญมวนมือนั่นล่ะอาจารย์นักดนตรีลุกขึ้นเต้นนะคะ
ไป อ่า
นี่ค่ะ
นี่นะครับ เป็นเหล็กอย่างนี้มันเป็นเหล็กออกว่าหันที
ก็นะคะ ก็เวทีเราก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเบิงพี่น้องก็มาถามมาเบิงนะคะ
นี่พี่น้องนี่หนาเวทีนะครับ
พี่น้องถามมาเบิงหมอลำ
มาเรียว มาก่อน มาก่อนได้เปรียบนะครับ มาก่อนได้เปรียบ
ใช่แล้ว แมนเพราะว่ามันจ้องหนาเวทีไว้ก่อนนะคะแต่ในคนเขามาหลายสิอัดแน่นได้บัดนี้ให้
เมียนสิอัดเนียนสิอ้างเนี่ยวันนี้
บ่มีหมองบ่มีหอนหมองสินั่ง หมองเล่นๆก็บ่มีนะคะบัดนี้มีแต่หมองยืด
เมียน แล้วก็เดี๋ยวสักพักอีหลาก็จะขึ้นมามีเสียงแล้ว
ใช่แล้วได้หลักขึ้นมามีเสียงนะคะ ตอนนี้ น้องอยู่หลังห้านอยู่อยู่ตรงรถตู้นะคะน้องมาหอดแล้ว
น้องมาแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่าน้องยังไม่ลงจากรถเพราะว่าอากาศมันร้อน
อืม
หอนแห้งกับบ่ไหวเลยพี่น้อง หายใจบ่ออกมายังเนี่ย
แมน
นี่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ อ่าคอนวอยก็เดินไฟอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็จะเสร็จสิ้นแล้วก็น้องก็จะขึ้นมา mix เสียงเดี๋ยวพอยุทธก็ขึ้นมานะคะพอยุทธจะเป็นคนพาน้องมาขึ้น mix เสียง บอกว่า ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเห็นไหม เดี๋ยวส่วนนักดนตรีก็จะ check sound แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ check sound แล้วพี่น้องก็ทาเบิ้งแล้วเรียบร้อยซื้อบัตรตั้งแต่หัวเว้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เห็นแม่ค้าทางนอกแล้วบอกว่าหยังหูบ่
บอกว่าหยัง
อุ้ยมื้อนี้คนจัดนั่นสงสัยสิคุ้มคักว่าซั่น คุ้มอยู่เพราะว่าเห็นคนมาซื้อบัตรแต่หัวเว้นแหมเมื่อวานน่ะมันเดือกเด้
เออ
อืม
แม่นอยู่เนาะมื้อนี้ฟ้าบ่ทันมืดอยู่ คนเข้ามาแล้วมาซื้อบัตรแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราจะจะลงคลิปแล้วนะคะ โอเคค่ะ <laughs> แล้วก็ขออนุญาตลงคลิปนะคะ พี่น้องก็ให้ได้เบิ่งซ้ำนี่
เดี๋ยวทางไหนมันสว่างมันแจ้ง
มันมืดเด้
มือทางนี้มันหน้าเรามืดนะสิ
ใช่แล้ว
อ่ะต้องลงทางนี้โอเค
ก็ขอ โอเคค่ะ
มา พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นรายการ
มหัศจรรย์หลังฮ้าน
มหัศจรรย์หลังฮ้านนะครับ ของพวกเราสองคนถ่ายบรรยากาศมื้อนี้เป็นบรรยากาศ
บรรยากาศยามแลงนะคะแมนค่ะ
ยามแลงนะครับบ่แม่นยามเช้าบ่แม่นหลังเตยล่า
ก่อน ก่อนการแสดง
ใช่แล้วครับให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบรายการของพวกเราสองคนนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ เอกอภิครับ
เบียร์นันค่ะ
ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ <laughs>